สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นสมโภชศาลพระหลักเมืองอุดรธานีครับ สำหรับรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ ในการปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับจังหวัดอุดรธานี มีตราประจำจังหวัดเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าท่านนั้นเป็นเทพเทวดาผู้คุ้มครองรักษาประจำทิศอุดรครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ที่คอยปราบภูตผีปีศาจต่างๆที่จะมารบกวน เชื่อกันว่าอานิสงส์ของการกราบไหว้ท่าน จะทำให้ปราศจากศัตรูหรือใครที่คิดร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ ในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีเกจิอาจารย์ร่วมพิธีนะครับ อาทิเช่น หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงปู่อ่อนสาวัดป่าชุมพล หลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัย แล้วก็พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีครับ พิธีบวงสรวงและเทวาภิเษก มีขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนอ้าย ณ มณฑลพิธีศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็ยังมีพิธีพุทธาภิเษก ในพิธียกเสาหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีสมเด็จเกี่ยวเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย และคณะพราหมณ์จากสำนักพระราชวัง อ่านฉันบวงสรวงสังเวยเทพเทวดาครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้มีการสร้างอยู่หลายเนื้อนะครับ อย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อผง ก็นับได้ว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณอีกรุ่นที่น่าจะหามาบูชามากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระสวัสดีครับ